ครับมื้อนี้ก็เสาร์วันที่ยี่สิบหกเด้อครับเด้อก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ยามเช้าอีกรอบใหม่มื้อใหม่เป็นมื้อดีเด้อครับมื้อนี้มื้อดีเดย์ของเฮาสำหรับ ข้อหวยลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อ รับโชครับทรัพย์นะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนามื้อนี้ เซียนนาดีก็สิเอามาให้ ชมนำกันเด้อครับเด้อสำหรับหวยลาวพัฒนา ของอาจารย์ สี่สำนักนะครับเด้อ สี่สำนักห้าสำนัก ห้าสำนักเด้อครับ สำนัก <coughs> สำนักแรกก็ เป็นของพอชัยอุดรนะครับเด้อหวยลาวพัฒนา เพิ่นส่งตัวเลขให้ เซียนนาดีนี่มา นี่ให้เพิ่นแนวสันว่า เพราะว่าเพิ่นก็เข้าดีเด้อครับเด้อของพอเซียน พอชัยเด้อครับเด้อพอชัยอุดรครับสำหรับหวย ลาวพัฒนามื้อนี้เด้อครับเด้อ พ่อชัยอุดร ครับ เลขวิ่งของเพิ่นอยู่ที่ สี่กับหนึ่งนะครับ สี่กับหนึ่ง แล้วก็ เพิ่นสิจับคู่ให้ก็คือสี่แปดเด้อครับเด้อของพ่อชัยอุดร แล้วก็สี่ห้าครับ แล้วก็สี่เก้าเด้อครับเด้อ สำหรับหลักสี่เด้อครับเด้อ น่าจะเป็นอยู่หลักสิบเด้อครับเพราะว่าเพิ่น เขียนให้มาอย่างสี่ครับ แอดมินก็เลยเอามา ลงให้ ตามที่เพิ่นส่งมาให้นะครับแล้วก็หนึ่งแปดครับ หนึ่งห้าเด้อครับเด้อ แล้วก็หนึ่งเก้าครับของพ่อชัยอุดรครับ ขอขอบุญขอบคุณพ่อชัยอุดรหลายๆเด้อที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ เอฟ ซี ของเซียนนาดีนี่ ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับเด้อสำหรับ หวยลาวพัฒนา มันจะออกเวลา สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งประมาณครับ วันที่ยี่สิบหกมื้อแลงนี่ละมื้อนี้ละ เป็นมื้อดีนะครับเด้อมื้อนี้วันศุกร์ศุกร์ทั้งวัน ครับ ครับก็ตามต่ออยู่ครับ เออแคปหน้าจอไปไป เอฟ ซี ก็ได้ลืมตัวละ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้ ครับท่านใดที่แคปบ่ทันก็ จงค่อยเข้าไปเบิ่งใน คลิป ย้อนหลังหรือคลิปมื้อนี้ก็จะเห็นอยู่หมดมื้อแล้วครับสำหรับคลิปมื้อนี้ ขอบคุณพ่อชัยอุดรหลายๆสำหรับแนวทาง อันนี้ก็เป็นพ่อแหล่เด้อครับเด้อ ลาวพัฒนาของพ่อแหล่เด้อครับ ครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบหกคือกันแล้วครับของ ลาวพัฒนาของพ่อแหล่นะครับเด้อวิ่งลูดบนล่าง วิ่งลูดบนล่าง อยู่ที่หนึ่งกับหกนะครับเด้อวิ่งหนึ่งกับหก น่าจะเป็นตัวเด่นของเพิ่นนะครับ ของพ่อแหล่เด้อครับเด้อ เพิ่นจับคู่ให้ก็คือหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะครับ หลักหกก็คือหกสอง หกสาม หกสี่นะครับเด้อ ของพ่อแหล่เด้อครับเด้อขอบคุณขอบคุณพ่อแหล่หลายๆ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ เอฟ ซี ได้ลุ้นได้เสี่ยงกันสำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ชุดใดมันเข้ากันกับสำนักใดก็ เน้นๆได้ครับสามารถเน้นได้คือกันถ้ามันตรงกันนะครับเด้อ หรือมีตัวเลขแนวทางอยู่ในใจได้แล้วว่า มันตรงกันกับเซียนพ่อแหล่เด้ว่าซั่นก็ สามารถ เอาไปเสี่ยงโชคได้ครับมีโอกาสหลายครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแหล่เป็นอย่างสูงนะครับเด้อที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ได้เทียบใส่กันหรือเอาไปลุ้น หวยลาวพัฒนามื้อนี้นะครับเด้อ แคปหน้าจอไว้ครับ ตามต่อ อันนี้ก็เซียนหนองคายเด้อครับเด้อเซียนหนองคายสิมา เดินดีอยู่ตลอดเด้อครับเด้อสำหรับเซียนหนองคาย <coughs> งวดที่แล้วบ่ได้สรุป การบ้านหวยลาวเด้อครับเพราะว่า แอดมินนี่ยากยากแฮงเพราะว่า เจ้าก็แล่นไปไสเด้อไปทำคลิปแล้วก็ไปหาหม้อง เด็ดๆดังๆแล้วมาให้ <coughs> กับยากนำเฮ็ด หวยครับเพราะว่า เซียนนาดีนี่บ่มีเวลาออกทำคลิปคือ สำนักอื่นเด้อครับเด้อมี บ่มีเวลาออกทำคลิปคืออาจารย์อื่นสำนักอื่นเพราะว่าต้องเข้มงวดกับหวยลาวพัฒนากับหวยรัฐบาลไทยครับ ครับมาเบิ่งเซียนหนองคายนำกันนะครับเด้อ อันนี้ก็เซียนหนองคายวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกกับมือเดียวกันครับ เป็นแนวทางของวันศุกร์ที่ยี่สิบหกนะครับเด้อ บนล่างวิ่งลูดที่เก้ากับศูนย์ครับ วิ่งลูดเก้ากับศูนย์นะครับเด้อ ที่นี่เพิ่นจะให้จับคู่นะครับ อันนี้ก็เป็น ทรงน่าจะเป็น น่าจะเป็นหลักสิบ อันนี้น่าจะเป็นหลักหน่วยนะครับเด้อ เพิ่นให้มาจังซั่น สำหรับเซียนหนองคายนะครับ เพิ่นจับคู่ให้ก็คือหนึ่งสี่ครับ หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งหกนะครับเด้อ แล้วก็หลักศูนย์ก็ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกครับ หลัก เอา <coughs> หลัก <coughs> โอ้ยสมัคร <coughs> หลักเก้า หลักเก้าก็คือเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะครับเด้อสำหรับเซียนหนองคาย ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ เป็นอย่างสูงอย่างยิ่งนะครับเด้อสำหรับเซียนหนองคายเพิ่น เป็นแนวทางให้ เซียนนาดีมาลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมได้เอาไปเทียบใส่กันเด้อครับเด้อสำหรับแนวทาง หวยลาวพัฒนามื้อนี้นะครับเด้อตอนสองทุ่มครึ่ง มื้อนี้ลงให้แต่เช้าเด้อครับเด้อเพราะว่า เซียนนาดีนี่จะ เอาเลขตัวเลขของเซียนนาดีนี่ ไปขอพรจากปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเอาไปขอเด้อครับเด้อตัวเลขของเซียนนาดีก็สิเอาไป ขอเพิ่น ขอให้ <coughs> เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนี่ มีโชคมีหมาน ขอให้ เอฟ ซี ของเซียนนาดีนี่มีโชคมีหมานนำกันนะครับเด้อ ครับก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเซียนหนองคายครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆ ไป นำกันเด้อครับเด้อ วันนี้เราก็มาของ <coughs> เลขพ่อแต้มนะครับเด้อ <coughs> เลขพ่อแต้ม เดินดีพ่อแต้มครับสุดยอดคือกันของพ่อแต้มครับ ระดับปรมาจารย์ วันศุกร์ที่ยี่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับเด้อลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ พ่อแต้มให้มาวิ่งลูดบนล่างนะครับสี่กับห้าครับ สี่กับห้า เลขพ่อแต้มก็มีอยู่หกคู่คือกันนะครับเด้อ เลขพ่อแต้มให้มานี่มีหกคู่ จับคู่นะครับเด้อศูนย์สี่ครับ ศูนย์ห้า เก้าสี่ เก้าห้า ตรงกันกับ เอ่อ เซียนหนองคายอยู่เด้อครับเลขพ่อแต้มครับ บ่ตรงกันแต่แปดสี่ครับกับแปดห้า แล้วก็แปดสี่แปดห้าเด้อครับ มีหกคู่ครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อสำหรับ เลขพ่อแต้ม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเด้อครับ ศูนย์สี่ศูนย์ห้า เก้าสี่เก้าห้าแปดสี่แปดห้าเด้อครับเด้อเลขพ่อแต้มก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแต้มหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับ แนวทางหวยลาวพัฒนาเด้อครับ ของพ่อแต้มครับ เป็นนักคำนวณ มีชื่อมีเสียงโด่งดังอยู่ในเขตภาคอีสานเฮานี่เด้อครับเด้อ ดังไปไกลอยู่ครับพ่อแต้มทั่วโลกพุ่นละ เพิ่นให้เป็นแนวทางมากก็ถือว่า สุดยอดของเพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นให้แนวทางมา บ่ได้นำเพิ่นมาง่ายๆเด้อครับเด้อสำหรับเลขพ่อแต้ม ครับก็ผ่านไปครับ แคปหน้าจอไว้ก่อนครับลืมตัวละ ครับแคปหน้าจอไว้เด้อ เอฟ ซี มาเทียบเบิ่งแต่ละสำนักว่าสิเข้ากันบ่ มาเทียบใส่เทียบเบิ่งเด้อครับเด้อ มื้อนี้อาจารย์ มีอาจารย์ผู้หนึ่งเพิ่นโทรมาเด้อครับเด้อ เพิ่นเป็นอาจารย์ หวยระดับ น่าจะเป็นระดับลงปกหนังสือพู้นล่ะครับแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่บอกตัวจริงของเพิ่นนะครับเด้อ สำหรับ ลาวพัฒนามื้อนี้มันสิมาชนกันกับ ของเซียนนาดีบ่นี่เรามาเบิ่งกันนะครับเด้อ สำหรับลาวพัฒนาพัฒนาเด้อครับเด้อโอ้เหรียญพันจักหน่อย กินกาแฟกัน การพูดการจาอาจสิบ่ คล่องปานใดเด้อครับ เอฟ ซี ก็บ่ถือบ่ว่ากันเด้อครับสำหรับ คำเว้าคำจาลางเทื่อก็ ติดๆขัดๆก็ขอโทษขออภัยไว้ นำเด้อครับเด้อสำหรับ การบรรยายอาจสิ จั่งใดติดตกค้างจั่งใดก็ ขอโทษขออภัยครับ มาแล้วครับบัดนี้ครับ มาใหม่ๆเลยครับเด้อเพิ่นโทรมาให้ เมื่อคืนนี้ครับเวลาหกทุ่มครับเพิ่นโทรมาเพิ่นเห็น เลขเซียนนาดี เข้าดี เพิ่นว่าเพิ่น สนใจเพิ่นก็เลยเอาตัวเลขมาแลกเปลี่ยนกันนะครับเด้อสำหรับ หวยลาวพัฒนาของอปากน้ำครับ ครับ มาแล้วครับ งวดแรกของอาจารย์เด้อครับเด้ออาจารย์อปากน้ำครับ เพิ่นมา แปลกๆสี่คู่ครับมาแบบการันตีของเพิ่นเลยครับ ครับให้เฮาฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเด้อเพิ่นมาสี่คู่เพิ่นน่าจะมั่นใจครับครับ ก็คือ เพิ่นเพิ่นให้มาจับคู่นะครับนี่ เพิ่นมาสองกับสี่กับหกกับห้าครับนี่ มาสองกับสี่กับหกกับห้าเด้อครับเด้อนี่ อปากน้ำครับ บัดนี้เพิ่นจับคู่ให้เด้อครับเด้อ มีสี่สองครับ หกห้าครับ แต่ว่ามีเบิ่นเด้อครับเด้อห้าห้าก็มีครับ ห้าห้านี่มาตรงกันกับเลขเซียนนาดีอยู่เด้อครับ สุดระวังเบิ่นของเซียนนาดีมีเด้อครับห้าห้าครับ ของอปากน้ำนะครับ แล้วก็ห้าสามครับ สี่คู่ครับเพิ่นบ่เน้นให้ครับถ้าให้สี่คู่นี่ก็น่าจะจะพอเพียงสำหรับการเน้นของเพิ่นแล้วเด้อครับเด้อ คันเน้นก็เดี๋ยวคือสิว่า เอาให้ฮอดสี่คู่จักสิให้เน้นจั่งใดเพิ่นก็ว่าว่าให้ เอฟ ซี เอาไป ลุ้นไปเสี่ยง กันเบิ่งนะครับเด้อสำหรับอปากน้ำ ก็ขอขอบบุญขอบคุณอปากน้ำด้วยนะครับสำหรับแนวทาง หวย ลาวพัฒนาครับ ขอให้สุขๆปังๆเด้อครับเด้ออปากน้ำ เดี๋ยวเพิ่นสิมีแนวทางหวย เลขรัฐบาลไทยมาให้อยู่เด้อครับสำหรับอปากน้ำครับ เพิ่นว่าขอให้เลขลาวของผมเข้าก่อน เพิ่นจั่งค่อยสิส่งมาให้นะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นเป็นนักคำนวณตัวยงเลยครับสำหรับอปากน้ำครับ ครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อ เบอร์โทรเบอร์หยังเพิ่นบ่ให้เด้อครับเด้อเพราะว่าเพิ่น บ่มีเวลามา รับโทรรับหยัง ผู้ใดเพิ่นเฮ็ด ธุรกิจของเพิ่นอยู่ครับเพิ่นมีธุรกิจของเพิ่นอยู่เพิ่นบ่มีเวลามารับโทรกับ เอฟ ซี เด้อครับแต่ว่าเพิ่นให้มาก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณเป็นขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ <coughs> ครับสำหรับอปากน้ำนะครับเด้อ ครับ ก็ สำหรับ โค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อบัดนี้โค้งสุดท้ายของเซียนนาดีเด้อครับเด้อ มื้อนี้เวลากินเวลาไปหลายเติบเด้อครับสำหรับการบรรยาย ก็บ่เป็นหยังครับก็ เอฟ ซี ก็เข้าเบิ่งเข้าชมให้แหน่ ครับเบิ่งโฆษณาไปนำให้แหน่ พอได้ เอฟ ซี ได้ค่า ปากกอกปากกาค่ากาฟงกาแฟเท่านั้นล่ะครับบ่มีหยังหลายดอกครับ ก็ เสียสละเวลาเบิ่งให้นำแหน่จักหน่อยแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญเด้อครับเด้อก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับเด้อ จั่งค่อยสิเห็นคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆที่มาใหม่บางท่านว่า โอ้ยบ่เห็นบ่เห็นคลิปอันเห็น บ่เห็นคลิปลูกเลยอันมาอันเมื่อ โค้งสุดท้ายของงวดที่แล้ว เพราะว่าบ่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับเด้อต้องกดกระดิ่งให้มันออก เป็นรูปกระดิ่งแล้วก็ เป็นมันสิขึ้นเป็นสีดำนะครับมันจั่งค่อยสิเห็นคลิปใหม่เด้อครับเด้อคันกดติดตามซื่อๆก็ จะบ่เห็นนะครับต้องพิมพ์เข้าหาอีกจั่งค่อยเห็น ครับสำหรับหวยเซียนนาดีนะครับเด้อ มื้อนี้จะ ฟันธงตัวใดให้ จะวงกลมตัวใดให้ก็มาเบิ่งไปตามๆกันนะครับเด้อ อันนี้อยู่ใต้ท้ายคลิป สำหรับของ เซียน นาดีนะครับเด้อ ก็คือตัวของกับผมเองนะครับผู้บรรยายอยู่นี่ล่ะเซียนนาดีครับ เอฟ ซี ก็เบิ่งไปเด้อครับเด้อ หลังจาก นี้แล้วแล้ว แอดมินก็จะบ่ได้ลงอีกเด้อครับเด้อถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว บ่ได้ลงอีกเด้อครับเด้อบ่มีการเปลี่ยนแปลงอิหยังใดๆทั้งสิ้นนะครับเด้อ วงกลมเป็นปากกาสีแดงให้ เอฟ ซี ได้รู้ได้เห็นกันนะครับเด้อ เจ็ดสี่ห้าเจ็ดครับ เจ็ดสี่กับห้าเจ็ด แล้วก็ อีกคู่หนึ่ง นะครับอีกคู่หนึ่ง เหมือนเดิมครับ ตัวกันมาดังเหมือนเดิมครับ ครับก็ขอให้ เอฟ ซี สุขุสุขคนโชคๆมันๆไปนำกันเด้อ สำหรับหวยลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบหกนะครับเด้อ วันที่ยี่สิบหกอันนี้ผ่านไปแล้วครับอันนี้อย่าเข้าใจว่าของงวดนี้นะครับเด้ออันนี้ของไตเติ้ลซื่อๆของหัวข้อเด้อครับ อันนี้ก็ นี่ครับวันที่ยี่สิบหกมันตัวน้อยยังน้อย อันผู้บ่เข้าไปเบิ่งก็บ่เข้าบ่สิว่าเออหวย เขียนวันที่ผิดบ่แม่นครับเพราะว่าผมบรรยายมาหลายคลิปแล้วครับหลายรอบแล้ว สำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบหกยามมื้อแลงเด้อครับเด้อมื้อนี้วันศุกร์ เป็นมื้อดีเด้อครับมื้อวันศุกร์เฮ็ดอิหยังก็ให้ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมีแต่ความสุขนำ <coughs> คิดสิ่งใดก็ให้ ได้ดังใจเด้อครับเด้อ สมปรารถนาสมความคิดสมความอยากได้นำเด้อครับเด้อ สำหรับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ หลังจากนั้นก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะพระแม่ธรณีเด้อครับเด้อจุดธูปขอพระแม่ธรณีขอเบิกโชคเบิกทรัพย์นำเลา ได้มาลูกหลานก็สิ ไปทำบุญก็บอกเพิ่นเฮาทำน้อยทำหลายก็แล้วแต่ เฮาโชคน้อยโชคหลายเด้อครับเด้อ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคๆมั่นๆไปนำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้ บ่เว้าหลายยายห่างอิหยังดอกเพราะว่า หลังจากนี้แล้ว แอดมินก็จะเอาตัวเลขของ แอดมินเองนะครับเด้อภายใน ภายในชุดนี้นะครับ จะเอาไป กล่าวเว้ากับปู่ขอพรปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ แอดมินเคยไปขอเด้อครับเด้ออยู่แต่ละวัดแต่ละสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หม้อง แอดมินเคยไปเด้อครับ เว้าไปกล่าวเพิ่นให้เพิ่นช่วย ให้ช่วย เอฟ ซี ของ สุผู้สุคนของเซียนนาดีของ ไผก็แล้วแต่ที่ยังบ่ทันเห็นหรือเข้ามาเห็นใหม่ก็ให้ มีโชคมีหมานไปตามๆกันเด้อครับเด้อสาธุโลดเด้อ สาธุสาธุสาธุ เลขผู้ขานี่ก็ขอให้เข้า ขอให้บุญญาบารมีของพระแม่ธรณี เกื้อหนุนลูกหลาน เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนให้มีโชคมีหมานไปตามๆกันเด้อครับเด้อ ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ